สวัสดีครับคนทำกิน Channel นะครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็ จะมาทำเมนูที่เกี่ยวกับน้ำผลไม้ของติ่งฟงนะครับเพราะว่าของติ่งฟงนี้เขาจะมี หลายรสชาตินะครับสำหรับน้ำผลไม้ผมก็เลยจะทำไปทีละเมนูนะครับผมเอามาให้เพื่อนๆได้ เป็นแนวทางในการทำเมนูที่ประจำร้านไว้นะครับผม วันนี้เราได้น้ำสับปะรดนะครับน้ำสับปะรดสควอชของติ่งฟงนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูน้ำสับปะรดปั่นนะครับแต่พิเศษนิดนึงวันนี้เราจะใช้เนื้อสับปะรดสดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเกลือนะครับแล้วก็ มีนมข้นจืดคาร์เนชั่นด้วยนะครับส่วนวิธีการจะทำอย่างไรนั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับส่วนผสมที่เราใช้ก็จะใช้น้ำ สับปะรดสควอชนะฮะที่30 ml นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะฮะ หลังจากนั้นก็ใช้นมข้นจืดคาร์เนชั่นนะครับ30 ml เช่นกันนะครับ โอเคเทผสมกับน้ำสับปะรดที่รองไว้เลยนะครับ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เติมเกลือลงไปนิดนึง นะครับ วันนี้เราจะใช้เป็นเมนูปั่นนะครับ เติมน้ำต้มสุกลงไปอีก30 ml นะครับ รวมทั้งหมดในนี้ก็คือจะได้ ส่วนผสม90 ml นะครับเพราะเราใช้อย่างละ30นะครับจากนั้นเราก็ใช้น้ำแข็งนะครับปริมาณ แก้ว18ออนคูณนะครับ วันนี้ผมใช้หลอดเล็กนะครับแล้วก็เทส่วนผสมลงไป ตามด้วย เนื้อสับปะรดอันนี้คือตามชอบเลยนะฮะสำหรับเนื้อสับปะรดนะครับแล้วก็ปั่นให้ละเอียดนะครับผม ตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ย สับปะรดนมสดปั่นแล้วกันเนาะสับปะรดนมสดปั่นนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูสับปะรดนมสด เพิ่มเติมนิดนึง น้ำสับปะรดราดลงไปโอเค สวยงาม เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูสับปะรดนมสดปั่นนะครับในแบบฉบับของคนทำกินนะครับ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับผมใครลองทำแล้วรสชาติเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ให้ผมให้เพื่อนๆคนอื่นแชร์กันไปให้ทราบด้วยนะครับว่ารสชาติเป็นยังไง คอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะครับ โอเค หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อนคนไหนยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ ผมทำเมนูที่ช่วยให้เราดับกระหายคลายร้อนนะครับช่วงหน้าร้อนนี้ก็ ไม่มีอะไรสดชื่นไปกว่าการได้ดื่มน้ำเย็นๆหรือว่าน้ำหวานเย็นๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ